เฮ้ยเพิ่งตื่นมาหาดูราคาของหน่อยละกันว่ากลุ่ม Roblox เขาขายยังไงบ้าง เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมเขาเริ่มมาโพสต์เกี่ยวกับการ delete account เฮ้ย นี่ก็อีกหนึ่งโพสต์ฮะ ได้คืนจริงด้วย ปลดล็อก account ถ้าอย่างนั้นเราก็ลองเข้า ID ที่เราโดนลบดูหน่อยละกัน ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เอา ID ผิดเอ้ยพาสผิด เอาลืมเปลี่ยนภาษาปะโถเอ้ยขายขำซะงั้นเอ้ย เข้าได้เฉย ID ที่โดนลบครับทุกคน บอกเลยนะว่าต้องรีบไปเช็คกันแล้วนะครับทุกคนว่า ID ของใครเนี่ยโดนปลดบ้างนะตอนนี้ ซึ่งผมโคตรที่จะดีใจเลยนะครับทุกคนเพราะว่าใน ID นี้เนี่ยผมเติม game pass ไปเยอะมากนะครับนี่ Anime Fighter นี่คือมีทุก game pass นะครับผม ID ในตำนานบิวมือทองของเรานั่นเอง แล้วก็น่าจะต้องมีคนที่ทักเข้ามาถามพี่แน่นอนนะครับว่าแล้วพี่ทำยังไงนะครับผมแล้วก็พี่มีเมลอะไรยังไงไหมนะครับพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับทุกคนคือจริงๆเนี่ยพี่ทำใจไว้แล้วทำใจไว้ว่าก็คงไม่ได้แหละนะครับผมแต่ว่าพี่ก็ได้ยื่นไปเพียงแค่คลิปล่าสุดละมั้งที่พี่ทำไปนะครับผมที่พี่ลงคลิปไปว่าวิธีการขอคืนอะไรประมาณนี้ทุกคนพี่ก็ส่งไปแบบนั้นแหละส่งเมลไปนะครับผมแล้วพี่ก็ปล่อยเลยแล้วพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะได้กลับคืนนะครับพี่ก็จนไปสร้าง ID ใหม่ไปเติมไว้ใน ID ใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนต้นคลิปนั่นแหละคือเห็นคนเขาโพสต์กันเว้ยแล้วพี่ก็เลยลองเข้า ID ดูแล้วสุดท้ายแม่งเข้า ID ได้ว่ะโคตรเอาเลยครับทุกคนโคตรงงเลยนะฮะซึ่งพอมีใครถามว่าพี่ทำยังไงเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่ามันอยู่ดีๆมันก็เข้าได้ทุกคนแล้วก็ไม่มีอีเมลแจ้งด้วยนะครับทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะรออีเมลแจ้งนะแต่ตอนนี้เนี่ยพี่บอกเลยถ้าไม่มีเมลก็ลองเข้าดูนะครับเผื่อมันเข้าได้เพราะว่าพี่ก็ไม่มีเมลแจ้งเช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่รีบมาแจ้งข่าวให้ทราบกันนะครับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผม ID ของพี่เนี่ยได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน <laughs> โคตรเอา สำหรับใครที่ได้ ID คืนแล้วหรือยังไม่ได้ ID คืนยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันที่ใต้ล่างคลิปอัปเดตข่าวกันหน่อยละกันนะครับทุกคนพี่สัญญาว่าพี่จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับในการแจ้งข่าวในครั้งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน